สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับนี่ส่งงานกับ Nissan March ครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่นะครับผมก็จะเด็ดเป็นวงแหวน BM Style นะครับคันนี้ครับโคมเดิมของลูกค้าครับเป็นหลอด LED มานะครับลูกค้าบอกไม่สว่างครับ ได้เข้ามานำกลับปรับเปลี่ยนครับชุดโปรเจคเตอร์ไบบอกครับ LED ครับ B1 ครับตัวนี้ครับเป็นตัว PHOENIX PRO-LITE นะครับผม เปิดไฟต่ำเลยครับ โปรเจคเตอร์ของทางร้านเรานะครับเป็น Bi-LED นะครับสูงต่ำในตัวนะครับเปิดไฟสูงครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ คัตเอาคมๆนะครับแสงเข้มๆเลยนะครับกลางวันนะครับยังสว่างขนาดนี้ครับไม่ต้องห่วงตอนกลางคืนเลยครับผม เดี๋ยวดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ทางเฟซบุ๊ก BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ